สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ramil Ieowvichair นะคะ ปวส2/3เลขที่30ค่ะ เสนออาจารย์นราพรเจริญชัยนะคะ หน่วยที่1กระบวนการคิดเชิงออกแบบนะคะ Design Thinking ค่ะ เป็นวิชาหลัก การคิดเชิงออกแบบนวัตกรรมนะคะ เนื้อหานะคะจะมี 1. ความสำคัญของการคิดเชิงออกแบบค่ะ 2. ประโยชน์ของระบบการคิดเชิงออกแบบ 3. กระบวนการของการคิดเชิงออกแบบ 4. โมเดลเพชรคู่ค่ะ กระบวนการของการคิดเชิงออกแบบนะคะ 1. เข้าใจปัญหาค่ะ ขั้นแรกต้องทำความเข้าใจกับปัญหาให้ถ่องแท้ในทุกมุมมองเสียก่อนนะคะ ตลอดจนเข้าใจผู้ใช้งาน กลุ่มเป้าหมาย หรือเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการแก้ไขเพื่อ หาหนทางที่เหมาะสมและดีที่สุดให้ได้ค่ะ การเข้าใจคำถามอาจเริ่มตั้งด้วยการตั้งคำถาม สร้างสมมติฐาน กระตุ้นให้เกิดการ ใช้ความคิดที่นำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีได้ค่ะ ตลอดจนวิเคราะห์ปัญหาให้ถ้วนถี่ เพื่อให้หาแนวทางที่ชัดเจนให้ได้ค่ะ การเข้าใจ ปัญหาอย่างลึกซึ้งถูกต้องนั้นนะคะ จะนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ตรงประเด็นและได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมค่ะ 2นะคะกำหนดปัญหาให้ชัดเจนค่ะ เมื่อเรานะคะรู้ถึงข้อมูลปัญหาที่ชัดเจนตลอดจนวิเคราะห์อย่างรอบด้านแล้วนะคะ ให้นำเอาข้อมูลทั้งหมดอะค่ะ วิเคราะห์เพื่อที่จะคัดกรองให้เป็นปัญหาที่แท้จริงกำหนดหรือบ่งชี้ปัญหาอย่างชัดเจนเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปค่ะ รวมถึงมีแก่นยึดในการแก้ปัญหาอย่างมีทิศทางค่ะ ข้อ3นะคะระดมความคิดค่ะ การระดมความคิดนี้คือการนำเสนอแนวความคิดตลอดจนแนวทางการแก้ปัญหาในรูปแบบต่างๆค่ะ อย่างไม่มีกรอบจำกัดนะคะ ควรระดมความคิดในหลากหลายมุมมอง หลากหลายวิธี การออกมาให้มากที่สุดค่ะ เพื่อที่จะเป็นฐานข้อมูลในการที่เราจะนำไปประเมินผลสรุปอะค่ะ เพื่อเป็นความคิดที่ดีที่สุดสำหรับการแก้ไขปัญหานั้นๆค่ะ ซึ่งอาจไม่จำเป็นต้องเกิดจากความคิดเดียวหรือเลือกความคิดเดียว แต่เป็นการผสมผสานหลากหลายความคิดอะค่ะ ให้ออกเป็นแนวทางสุดท้ายที่ชัดเจนก็ได้ค่ะ การระดมความคิดนี้นะคะ ยังช่วยให้เรามองปัญหาได้อย่างรอบด้าน รอบคอบ ละเอียด รวมถึงแก้ปัญหาได้อย่างรอบคอบค่ะ 4 นะคะ สร้างต้นแบบที่เลือกค่ะ หากเป็นเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมขั้น Prototype นะคะ Prototype นี่ก็คือการสร้างต้นแบบเพื่อทดสอบจริงก่อนที่จะนำไปผลิตจริงค่ะ สำหรับในด้านอื่นๆนะคะ ขั้นนี้ก็คือการลงมือปฏิบัติหรือทดลองทำจริงตามแนวทางที่ได้เลือกแล้ว ตลอดจนสร้างต้นแบบของปฏิบัติการที่เราต้องการจะนำไปใช้จริงนะคะ ข้อ 5 นะคะก็คือทดสอบค่ะ ทดลองนำต้นแบบและข้อสรุปนะคะ จะนำไปใช้จริงมาปฏิบัติก่อนเพื่อทดลอง ประสิทธิภาพตลอดจนประเมินผล เสร็จแล้วก็นำเอาปัญหาหรือว่า ข้อผิดพลาดอะค่ะนำมาปรับปรุงแก้ไขก่อนนำไปใช้จริง อีกครั้งนั่นเองค่ะ กระบวนการคิดเชิงออกแบบนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ค้นพบ ก่อนที่จะเริ่มกระบวนการคิดเชิงออกแบบทุกครั้ง เรามักหยิบเอาปัญหามาเป็นโจทย์สำคัญในการเริ่มต้น ในขั้นตอนแรกนี้ก็คือการค้นพบปัญหาค่ะ แล้วเราก็ทำความเข้าใจกับปัญหาให้ลึกซึ้งมากที่สุด หลากหลายมิติที่สุด เพื่อที่จะนำไปสู่การหาทางออกที่ดีและตอบโจทย์มากที่สุดค่ะ ขั้นตอนที่ 2 บ่งชี้และกำหนดนะคะ หลังจากที่เรามองปัญหาอย่างรอบด้านแล้ว ให้นำเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ เพื่อที่จะคัดกรองให้เป็นปัญหาที่แท้จริง กำหนดหรือบ่งชี้ว่าปัญหาคืออะไร ประเภทไหน เพื่อให้เข้าใจลักษณะของปัญหาให้ได้อย่างชัดเจนที่สุดเพียงประเด็นเดียวค่ะ เพื่อที่จะได้มีจุดหมายในการหาทางแก้ไขได้อย่างตรงประเด็นมีทิศทางที่ชัดเจนค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ พัฒนา หลังจากที่เรามีแก่นของปัญหาที่ชัดเจนแล้ว ขั้นตอนของการพัฒนานี้คือการระดมสมองเพื่อแชร์ไอเดีย เพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ นานา ทั้งในกรอบและนอกกรอบ โดยคิดให้รอบด้านที่สุด ถ้าเปรียบกับการออกแบบสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์แล้ว ขั้นตอนนี้นะคะ คือการหาไอเดียเพื่อที่จะออกแบบไปในทิศทางต่างๆ หลากหลายรูปแบบเพื่อจะนำมาเลือกไอเดียที่ดีที่สุดไปผลิตนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นำไปปฏิบัติจริงนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะเลือกวิธีที่ดีที่สุดเพื่อนำไป แก้ไขปัญหาจริง ปฏิบัติจริง เพื่อตอบโจทย์ ปัญหาที่เราตั้งไว้นะคะ นำไปทดลองหรือทดสอบจริง ว่ามีประสิทธิภาพหรือไม่ตลอดจนเก็บข้อมูลเพื่อนำมาประมวลผลด้วยค่ะ ความสำคัญของการคิดเชิงออกแบบนะคะสำหรับการบริหารองค์กรเองนั้น การประยุกต์การเอารูปแบบ การประมวลการคิดเชิงออกแบบค่ะ Design Thinking Process มาใช้อาจทำให้เรารู้จักการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นมากขึ้นนะคะ รู้อย่างถี่ถ้วนถ่องแท้ละเอียด ซึ่งบางครั้งนะคะ ทำให้เราอาจรู้ถึงปัญหาที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ได้ค่ะ และ นั่นทำให้เราจับจุดปัญหาได้ถูกและมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาเป็นลำดับ มีการคิดวิเคราะห์วิธีแก้ไขปัญหาอย่างถี่ถ้วนและรอบด้าน นั้นทำให้เราสามารถมองวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆได้รอบมุมหลากหลายมุมมอง และทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือไม่ก็สามารถหาทางแก้อื่นสำรองได้ทันท่วงทีนะคะ หากทางแก้ที่เลือกไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะเราได้ลองทุกมุมมองมาแล้วค่ะ ความสำคัญของการคิดเชิงออกแบบ การนำเอากระบวนการคิดเชิงออกแบบ จะเห็นผลได้ชัดเจนและเข้าใจได้แจ่มแจ้งกว่า สำหรับกระบวนการคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อแก้ไขปัญหาให้ผู้บริโภคตลอดจนตอบโจทย์ที่ผู้บริโภคต้องการค่ะ รวมไปถึงสามารถผลิตสินค้าและบริการขึ้นมาเพื่ออุดรูรั่วของตลาดนั้นๆได้ค่ะ ตลอดจนสร้างนวัตกรรมใหม่ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ซึ่งการคิดโดยนำเอากระบวนการคิดเชิงออกแบบมาใช้นะคะ ให้เกิดประโยชน์นี้จะทำให้เราเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้ และผลิตสินค้าหรือบริการเพื่อตอบโจทย์ตลาด ตลอดจนแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริงค่ะ นอกจากนั้นนะคะ กระบวนการคิดเชิงออกแบบนะคะ ยังก่อให้เกิดการคิดแบบสร้างสรรค์ในรูปแบบใหม่ๆ ที่จะนำมาคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา พยายามหาหนทางที่มากกว่าสิ่งที่ตนเองคุ้นเคย ตลอดจนสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นได้ค่ะ ซึ่งก็รวมถึงนวัตกรรมที่เกี่ยวกับ การบริหารองค์กรได้ด้วยนะคะ ยุคที่มีการแข่งขันทางธุรกิจสูงนี้ ใครๆต่างก็ขวนขวายที่จะ หาทางคิดผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดค่ะ ตลอดจนคิดหาวิธีทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ยอดเยี่ยมที่ดีที่สุดค่ะ นั่นเลยทำให้หลายองค์กรนะคะ มีการนำการเอา คิดเชิงออกแบบอะค่ะ นี้มาใช้ในธุรกิจของตนเอง รวมไปถึงองค์กรใหญ่ระดับโลกอย่าง Google Apple หรือแม้แต่ Airbnb นะคะ ที่นำเอากระบวนการคิดรูปแบบนี้มาใช้ในองค์กรจนประสบความสำเร็จมาแล้วค่ะ และนั่นก็ทำให้หลายองค์กรนะคะ ต่างนำมาใช้กับองค์กรของตนบ้าง และสร้างความสำเร็จได้ไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ โมเดลเพชรคู่นะคะ Discover ทำความเข้าใจผู้บริโภคเพื่อมองเห็นถึงปัญหาค่ะ Define คัดกรองและจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องการจะแก้ไขค่ะ Develop ระดมไอเดียเพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ Deliver นำไอเดียที่ดีที่สุดไปพัฒนาต่อและทดลองใช้ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ